ก้อนหินก้อนเดียวโป๊ะเดียวยักษ์ตาย แกไม่ได้เอามีดไป แต่แกก็ลากเอามีดของไอ้ยักษ์ตัวนั้นสับคอขาด แล้วหิ้วขึ้น ว่านี่คือพระเจ้า ที่อยู่ พระเจ้าเป็นผู้ประทานชัยชนะ เป็นผู้ประทานการทรงนำให้กับคนของพระเจ้าเสมอ อ่านหนังสือยอห์นบทที่ 19 ข้อ 30 พระเยซูคริสต์เจ้าทรง ตรัสว่าอย่างไร ยอห์น 19 ข้อ 30 หนังสือยอห์นบทที่ 19 ข้อ 30 เชิญครับ
เมื่อพระเยซูทรงรับน้ำส้มองุ่นแล้ว พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว และทรงก้มพระเศียรลงสิ้นพระชนม์
สำเร็จแล้ว ความล้มเหลวในอดีต พระเยซูคริสต์เจ้าได้กล่าวว่าสำเร็จแล้ว มนุษย์ถูกแยกออกจากพระเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าสำเร็จแล้ว นั่นหมายความว่ามนุษย์ได้กลับมาหาพระเจ้า พระเจ้ากลับมาหามนุษย์ มนุษย์อยู่กับพระเจ้า พระเจ้าอยู่กับมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขออีกตอนหนึ่ง โครินธ์ 15 ข้อ 57 1 โครินธ์ 15 57
สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลาย โดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
โดยพระเยซูคริสต์เจ้าเราทั้งหลายจึงได้ชัยชนะ และชัยชนะนั้นมาโดยพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่ตัวของเราเอง อีกตอนหนึ่ง 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 4
ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านเป็นฝ่ายพระเจ้า และได้ชนะเขาเหล่านั้น เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก
เราทั้งหลายเป็นฝ่ายพระเจ้า พระเจ้าอยู่กับเรา พระองค์ผู้ทรงอยู่ในเราเป็นใหญ่กับผู้นั้นที่อยู่ในโลกนี้ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าความสำเร็จชัยชนะ และสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำได้ใส่ไว้ในชีวิตเราอยู่กับเรา เป็นมาโดยพระเจ้า แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราเลย ถ้าเราไม่มียุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าที่จะอยู่กับชีวิตของเรา ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าที่ให้ไว้เพื่อเราจะสามารถยืนอยู่ได้ พี่น้องกลับไปอ่านหนังสือเอเฟซัสบท 6 ข้อที่ 13 ก็จะบอกว่า เหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้ เพื่อท่านจะต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้น และเมื่อเสร็จแล้วจะยืนอยู่อย่างมั่นคงได้ หมายความว่าถ้าชีวิตของเรามีชีวิตอยู่ แล้วเราไม่มียุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า การมีชีวิตอยู่การเป็นผู้เชื่อของเรา เราไม่สามารถจะได้ชัยชนะกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราที่เราต่อสู้อยู่ เพราะพระคัมภีร์พูดไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ท่าน ไม่ได้ต่อสู้กับเลือดหรือเนื้อหนัง ไม่ได้ต่อสู้กับเลือดหรือเนื้อหนัง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคำว่าเนื้อหนังคือธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์ถ้า ตัดก็เลือดออก ถ้าหยิกก็เจ็บ ถ้าตีก็เจ็บ ถ้าดึงหูก็ต้องไปตาม ถ้าไม่งั้นมันหูขาด นะฮะ เลือดคือการฆ่าให้ตายได้ นี่เป็นตามภาษาเดิมที่เขาพูดไว้ ด้วยนี้เองเนื้อหนังและเลือด สู้กันได้ ใช่ไหม จะต่อยจะตีจะเตะมาสู้กันสักพักหนึ่ง แล้วก็คงจะรู้ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ แต่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงชีวิตของเราทั้งหลาย เราไม่ได้สู้กับเลือดเนื้อที่เราจะสามารถเอาชนะหรือฆ่ามันได้ พระคัมภีร์พูดว่ายังไงครับในหนังสือเอเฟซัสตอนนี้ เพราะสิ่งที่เราไม่ได้ต่อสู้กับเลือดเนื้อหนังเราต่อสู้สิ่งแรกก็คือต่อสู้กับเทพผู้ครอง the ruler เทพผู้ครอง เทพผู้ครองนี้คืออำนาจแห่งการครอบครอง มันครอบครองใครครับ ครอบครองมนุษย์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ในโลกนี้ แต่มันไม่สามารถครอบครองคนเหล่านั้นที่ถูกบวกไว้ คนเหล่านั้นที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าครอบครองอยู่ในชีวิต หนังสือ1ยอห์นบทที่4ข้อ4 apply เข้าไปสู่ชีวิตของเขาที่ว่า พระองค์ผู้ทรงอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกนี้ หมายความว่า ในการต่อสู้กับ เทพผู้ครอบครองนั้น พระเจ้าผู้อยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าเทพผู้ครอบครอง มันไม่สามารถครอบครองชีวิตของเราอีกได้ อันที่สองพูดถึงศักดิเทพ เทพแห่งศักดิ์ศรี แห่งเกียรติยศ แห่งความภาคภูมิใจ เทพตัวนี้ร้ายมาก เกาะกินใจคริสเตียน เกาะกินใจอาจารย์หลายหลายคน เกาะอยู่กับชีวิตของผู้ที่เป็นผู้นำหลายหลายคน เพราะเทพผู้ครองศักดิเทพ พระคัมภีร์ยังพูดเทพแห่งโมหะ คือความโกรธ พระเจ้ารู้ว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นมา เพราะว่าพระองค์ก็โกรธเหมือนกันเวลาพระเจ้าโกรธ พระคัมภีร์บอก โอ้โห ตาของพระองค์เหมือนเปลวเพลิง ลมปราโอ้โห พัดพายุกระหน่ำทุกอย่าง พระเจ้าโกรธ เราถูกสร้างขึ้น ในพระฉายาของพระเจ้า เราก็โกรธ พระคัมภีร์ก็สอนเราเวลาโกรธก็โกรธได้ อย่าทำบาป อย่าเก็บความโกรธไว้จนข้ามคืนข้ามวันเป็นความอาฆาตแค้น นะฮะ พระคัมภีร์ต้องการสอนชีวิตของเรา เพื่อเราจะรู้ว่าชีวิตของเราในการต่อสู้ เรากำลังสู้กับอะไร เราไม่ได้สู้กับเทพผู้ครอง เราไม่ได้สู้กับศักดิเทพ เราไม่ได้ต่อสู้กับเทพ ที่เป็นความมืดเป็นโมหะ เราต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้มันอยู่เหนือชีวิตของมนุษย์เรา มันเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ อีกอันหนึ่งบอกว่าต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่ว เหล่าวิญญาณชั่วนี่มีอะไรบ้างรู้ไหมฮะ ถ้อยคำสกปรก ความคิดสกปรก การร่วมประเวณี การพนัน ความชั่วร้ายที่ตกเกลื่อนกลาดอยู่รอบตัว มนุษย์ นี่คือเหล่าวิญญาณชั่ว ซึ่งมันกำลังทำงานอยู่ในชีวิตของมนุษย์หลายหลายคน ด้วยเหตุนี้เอง ชีวิตของแต่ละคนหลายคนชีวิตเสียไป เพราะอำนาจเหล่านี้ควบคุมชีวิตของเขา เราจะต้องไม่ลืมว่าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาแล้ว เพื่อเราจะสามารถต่อสู้และได้ชัยชนะในสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้กับชีวิตของเรา เพื่อเราจะสามารถยืนอยู่เพื่อจะขอบคุณพระเจ้า